ดูดวงชาวราศีเมษ เทวดาสองใจหลายปี ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาพ้นวันที่14มิถุนายนนะผมเทวดากลับมาแล้ว ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้กำลังจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา สิ่งเหล่านี้กำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านนะผม ครับก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพรีพินาศศัตรูหมู่มารพังพินาศครับตั้งแต่โบราณโบราณแล้วเขาเชื่อว่าไพรีพินาศครับผมสามารถป้องกันปราบศัตรูหมู่มารเรื่องอันตรายต่างๆเพราะฉะนั้นใครกลั่นแกล้งเรื่องราวเล่นลับมาเขาจะพบงานนี้เอาไว้ครับในสมัยโบราณเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะจ๊ะ ครับผม250บาทส่งฟรีทักไลน์มา sunny4289 และให้พบคู่กับเหรียญพระปางสะดุ้งมารท่านเคยได้ยินหรือไม่ครับ พระปางสะดุ้งมารซ้ายมือท่านจะจับที่เข่าด้านขวาจะเป็นสมาธิ มารยังสะดุ้งท่านก็คิดดูแล้วกัน มารยังสะดุ้งไม่มีเรื่องบังเอิญนะครับชื่อไม่มีการครับผมไม่เหมือนดอกไม้ต่างๆนะที่ตั้งขึ้นมานะ อันนี้เป็นนะในตำราโบราณโบราณเขาว่าอย่างนั้นเลยมารยังสะดุ้ง ครับผม250บาทท่านพบติดตัวไว้ป้องกันปัญหาต่างๆแล้วเราทำไง ครับผมแก้กรรมได้ไหมบางคนเรียกเหรียญแก้กรรมแก้กรรมได้ไหมแก้ไม่ได้ ครับผมแต่ยังไงครับผมเราป้องกันพบติดตัวมารมันเข้ามาไม่ได้ไง พอเข้ามาไม่ได้เราก็ทำบุญเยอะๆหนีมัน ครับผม250บาททักไลน์มา sunny4289 มาดูดวงกันครับ โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้เป็นยังไงตกตำแหน่งเอ็มเพส ทุ่งข้าวเหลืองอลามหัวใจพองโตห่านคู่เกิดความแช่มชื่นท้องฟ้าสีครามต้นไม้อิงหลัง ครับผมปัญหาต่างๆเข้ามาประเดประดังทางด้านอะไรทางด้านบวก ครับรวยไหมรวย เฮงไหมเฮงประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จดวงแบบนี้เป็นไงตกตำแหน่งเอ็มเพส เอ็มเพสร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเหลือกินเหลือใช้ประสบความสำเร็จดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาไขก็ฉุดท่านไม่อยู่ปัญหาต่างๆเข้ามามีไหมมี ตกตำแหน่งดวงโจร ดวงโจรดีไหมไม่ดี ครับผมตกตำแหน่งดวงโจรครับผมแต่ว่าเราไม่รู้ไงตำแหน่งดวงโจรมันขึ้นอยู่กับตัวท่านหรือว่าอยู่กับตัวเขาครับผมอยู่กับตัวเราเป็นยังไงก็เราก็เป็นโจร <laughs> เป็นโจรในที่นี้ไม่ได้แปลว่าจะไปทำร้ายเขาไม่ใช่ ดวงโจรก็คือเข้ามาก็เข้ามาสิครับ เดี๋ยวก็จัดให้ <laughs> นี่คือตำแหน่งดวงโจรมันจะรู้สึกฮึกเหิมแบบโจร ครับผมแต่ถ้าไปตกตำแหน่งตัวเขาอย่าให้เขายืมเงินเขามาฮึกเหิมเข้ามาเขามาเล่นตลก ครับผมทำท่าทำทางพูดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นยิ้มหวานนะผมแต่ในใจลึกๆปาดประหารสับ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  จิตใจเขาเรียกโรคจิตก็ได้นะไอ้โรคจิต <laughs> โรคจิต ครับผมมาหลอกคนอื่นมากลั่นแกล้งคนอื่นว่างมากหรือไงครับเคยเจอไหมถ้าเคยเจอคอมเมนต์บอกหมอซันด้วย โดยโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเอเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่ดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านให้ท่านวางแบบแผนประเพณีนะครับดวงนี้จะต้องเป็นยังไงการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดี ก็เข้ามาสิครับ ครับผมไปทำอะไรให้คุณหรือยังไงครับผมเคยเจอไหม ครับผมเคยเจอมาแล้วอาจารย์หนูพร้อมที่จะไฟ ครับแต่ท่านสู้กับใครไม่สู้ท่านสู้กับตำแหน่งดวงโจรนะ สู้กับใครไม่สู้สู้กับโจรนะ โจรมันเจ้าเล่ห์อยู่แล้วอ่ะเข้ามาก็เข้ามาสิครับ ก็เข้ามาสิจ้า ต่างคนต่างโจร ครับผมเพราะฉะนั้นใครก็เข้าใครจะชนะใครกันแน่ ครับใครจะปล้นใครกันแน่ครับผมนี่คือดวงโจรเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเข้ามาท่านจงเป็นมีธรรมะอยู่ในใจหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงมันเหนื่อย ครับผมเขาเป็นโจรเราเป็นโจรเอาตีกันตายตีกันพังพินาศไม่เอาอะ ครับผมดวงนี้ต้องจงลื่นเริงสังสรรค์ก็คือว่าลื่นเริงสังสรรค์ของหมอซันเนี่ยคือทำตัวให้มีความสุขถึงแม้ในกระเป๋าจะไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวครับไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวเนี่ยครับผมให้ลื่นเริงสังสรรค์ยิ้มหวานเข้าไป ไม่มีใครรู้หรอกนะ ว่าในกระเป๋าเรามีเงินเท่าไหร่แต่งตัวสวยๆครับแต่งตัวมียศมีตำแหน่งไม่มีใครรู้ติดหนี้อยู่หมื่นล้าน ครับผมเดินเข้าไปไม่มีใครรู้ครับผมเขาทำโอ้นะบริการอย่างดี กลับหารู้ไหมว่าไอ้เฮียนั่งอยู่ตรงนี้ใส่เสื้อขาดขาดเก่าๆเนี่ยเดินมาเนี่ย นั่นน่ะของจริง นะผ้าคีริ้วห่อทอง ครับผมด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงชะตาท่านจงลื่นเริงสังสรรค์ ครับไล่ลำ เราทำเหมือนหมอจีนนิดนึง ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองเสกนิ้ว เขียนยัน เขียนจริงนะบอกนะผมการที่ท่านเพ่งจิตเข้าไปแล้วท่านเขียนยันอย่างเงี้ยมันเกิดผลนะเหมือนกับคนไทยเขียนยันนะท่านจะเคยเห็นหมอดูไหมหมอดูเขาจะฝึกเขียนยัน โอ้นะโมตาบอด <laughs> เขียนนะโมตาบอดโอ้เขียนขึ้นมาโอ้แล้วเขียนใส่นิ้วแล้วก็เป่า เกิดผลไม่เกิดผลเกิดผลแน่นอนเป็นคาถาพระพุทธเจ้าทำไมจะไม่เกิดผลเขาก็รู้อยู่แล้วหมอดูก็รู้กันอยู่แล้วนะผมเขาก็นั่งเขียนด้วย เขียนใส่ดวงชะตาตัวเองบ้างเขียนโน่นเขียนนี่บ้างแล้วผมฝึกจิตไปด้วยเป็นกรรมฐานอย่างหนึ่ง แล้วผมด้วยบุญกุศลวาสนาจะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุขไอ้ท่านลื่นเริงและตกตำแหน่งที่ดีก็คือว่าดวงจะดีหรือดวงจะร้ายหรือจะยังไงก็แล้วแต่ไม่สนใจเว้ย โอ้ข้าพเจ้าดวงเทพ ครับดวงเทพเป็นยังไง ดวงชะตาไม่มีวันตกไง ดวงเทพไม่มีวันตกเพราะอะไรเพราะว่าเขาเชื่อมั่นในดวงชะตาตัวเอง แล้วข้าพเจ้าสร้างแต่คุณงามความดีมันไม่มีคำว่าตก มันมีแต่กรรมเก่ามันก็วิ่งหนี นะครับครูบาอาจารย์บอกครับกรรมอันใดอย่าตามเราทัน พุทธสังมิโปรดวิ่งหนีไปเลย เราอย่าให้ตามเราทันนะผมเราก็ทำบุญหนีนี่คือดวงเทพ ครับแต่ก็ไม่ใช่ดวงเทพเป็นไงไม่ทำบุญไม่เชื่อเว้ยนรกไม่มีจริงสวรรค์ไม่มีจริงตายศูนย์จบ ใครพูดเลอะเทอะเลอะเลือนกูไม่เชื่อเว้ย อันนี้ดวงคนบุคคลชนคนธรรมดา ดวงเทพในตำราขงจื๊อบอกเลยข้าพเจ้าไม่มีใครกำหนดดวงชะตาได้ ทั้งบุญทั้งบูข้าพเจ้าตกตำแหน่งที่ดี มีอำนาจบุญบารมีวาสนาเพราะฉะนั้นดวงเทพจงเป็นตามช่องหมอซันนะจ๊ะ ครับผมอย่าไปคิดว่าตายแล้วศูนย์ <laughs> ท่านยมบาลจะมาถาม ทำไมท่านถึงไม่ทำบุญ ก็ผมไม่เห็นนี่ นักเลงด้วย <laughs> นิสัยอย่างนี้ ไปนรกไปนรกเองไปนรก ผมก็ไปไม่ทำไม <laughs> ผมจะไปไปก็ได้ <laughs> ได้ไปจริงๆอย่างนั้นเอาชีวิตไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะจ๊ะ นะผมอย่ามาล้อเล่นกับชีวิตไม่ตลกด้วยครับคนอื่นเขาไม่ตลกด้วยนะผมผู้คุมเขาไม่ตลกด้วยเขาถือดาบตั้งขึ้นนะเทวดานะถือดาบตั้งขึ้นอ๋อเหรอเก่งเหรอไปนู่นเลยนรก ทีนี้ได้ไปเก่งเจอคนเก่งแต่ไม่หมดแล้วทีนี้นะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำอย่างนั้นเราจะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วผมไปไหนเจอตัวงองอไว้ ครับกราบไหว้เหมือนที่หลวงพ่อจรัญพูด โยมไปไหนต้องตัวงองอหมอซันก็ชอบเสียงหลวงพ่อจรัญมาก โยมไปไหนต้องตัวงองอไว้ครับผมเพราะว่าเจอผู้หลักผู้ใหญ่ต้องกราบไหว้ครับถึงแม้เขาจะเป็นคนดีหรือไม่คนดีเราไหว้ไปก่อน ครับผมยังไงเขามียศตำแหน่งครับผมเขาจะมียศอายุเยอะกว่าก็ได้เพราะฉะนั้นหลักตรงนี้สำคัญมากในดวงชะตาท่านต้องยึดตรงนี้เอาไว้ เรื่องเทวดาชนชั้นวรรณะมันมีจริงนะเรื่องเทวดา ถ้าท่านเป็นโลกแห่งวิญญาณโลกแห่งมนุษย์เนี่ยเอาโลกแห่งมนุษย์ ครับผมชนชั้นวรรณะไม่ต้องไปนับเอาแล้วแต่ท่านไม่ห้ามแต่โลกแห่งวิญญาณ ครับผมตายก่อนมีวนชนชั้นวรรณะแบ่งแยกทันทีจิตใจที่ตกต่ำเบี้ยดินนี่อยู่ชนชั้นต่ำจิตใจที่สูงส่งไปอยู่ชนชั้นสูงเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าเพราะฉะนั้นวัดกันที่อะไรครับจิตใจไม่ได้วัดที่เงิน เอาเงินมาวัดฉันรวยไปนู่นเลยนรก <laughs> รวย รวยไปนรก ครับผมนี่รวยเหมือนกันครับแต่รวยด้วยคุณงามความดีไปสวรรค์จิตใจสูงกว่าวัดกันที่จิตใจ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาแล้วผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่4289นะครับ4นาที400บาทหมอซันส่งคลิปให้นะจ๊ะทักไลน์มาซันนี่4289นะครับการงานการเงินความรักดูดวงโดยรวมครับท่านพิมพ์มาเลยอาจารย์ขอดูพลังบวก ครับผมหมอซันก็จะเน้นพลังบวกให้กับท่าน ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาขอให้ท่านประสบความสำเร็จในวันนี้เฮงรวยปังประสบความสำเร็จรวยรวยรวยนะครับผม สวัสดีครับ